มาปดเหล่าทังกันเนาะว่ามีสูตน์เีแน่เนาะตอนี้เอากตัวนีกตัเหล่าทังกองบานเท่านะอ่าหนึ่งนี่เนาะมีใบกระทบสอนี่มีมีไันี่ต้ตาเนาะกินเลยสากเขาือระยะเกี่วยวเขาสามนี่เหล่าเข่าในกลุ่มมันลนีสไปซ์น่าอเตอร์พกเอ็มลอยเน็ตคาราบาวมี่ปเจ็ดอย่างเนาะ ทำยังไงัวดาตอนแรกนาะใส่รองเท้าใส่กว่าน้ำแข็งน่ะโอ้โหแช่นี่แล้วเลยไปจีคายเอาขึ้นมาโซ่หน่อยเด้อเอาขึ้นนะเอามาใส่ เราะมันยังบกเบื่อยตอนแรกเนาะเรารับข้าวบ้านเนี่ยเอาเลยาข้าวบ้านเอาพวกกัดพวกัดรับข้าวนาเตยเนาะใส่เบิเลยเนาะเฮ้ยาต่เลไ้าล้วพี่น้องเว้ยไปเนาะคาราบาลตุ๊กตุ๊าไม่ไม่

ตูวสีฉันไปเนาะสบปะสับปะสับปสบปะสับอันนี้เป็นสูตรแบบบ้านบ้านฮะเนาะที่ว่ามีมีของมวยหนาเหมื่นหนาบัวนะบัวหนามแบนั้นเนาะโอ้มาขี้เล่อไปเนาะไปคุณบอกกินเด้อกูยัดเนาะ

ใสก้นเลยเนาะสสุดไทยเนาะไม่กระบใส่่ไม่กะบใส่ใส่กระบคนไ่ไปแล้วคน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 อ่าสีชันในเรื่องเลยนถ้ากระเทียมที่ค้องใส่ ชิมชิมโอ้น้ำแข็งหน่อยโหก็จังอร่อยหรือพ่อหรือแม่เลยจบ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 